สวนทุเรียนกว่า 700 ต้นบนเนื้อที่ 19 ไร่ของตาแฝงพัฒนาศรียากำลังเจริญเติบโต อีกไม่เกิน 5 ปีเขาก็จะสามารถเก็บผลผลิตขายได้ แต่ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแนวที่จะถูกเวนคืน หากมีการพัฒนาโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูล โดยแรงโน้มถ่วงระยะที่ 1 เริ่มจากปากแม่น้ำเลยอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ไปจนถึงเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ระยะทาง 174 กิโลเมตร โครงการนี้อยู่ระหว่างการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอีกครั้ง หลังจากกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติส่งรายงานความเห็นไปยังกรมชลประทานและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อให้ชะลอโครงการและให้ทบทวนรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพบว่าโครงการนี้เข้าข่ายละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ตลอดการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นทั้ง 3 ครั้งตาแฝงบอกว่าไม่ได้มีส่วนร่วม โดยอ้างว่าไม่ได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่
ปี8 เดือนนี่ละ
ถ้าห้าทีเฮาถือเว้นขึ้นจังไหนค่ะพ่อ
เอา จริงๆแล้วก็บ่ให้ทึกแล้ว
บ่อยากให้ถือ
บ่อยากให้ทึกแล้ว ทึกไปก็นิดๆน้อยๆไปก็บ่เป็นหยังคันอีมาโคนบ้านโคนส่วนนี้ตากก็บ่ให้ทึกแล้วมันมรดกครั้งสุดสิ้นสุดท้ายแล้ว ตาก็แก่แล้วก็บ่มีอันปัญญาไปซอกไปหาทางใด พอแต่ว่าอี ได้ไว้ให้ลูกให้หลานนั่นนี่ก็อยากได้ไว้ลูกให้ลูกให้หลานพอได้แบ่งกัน ลูกหลานก็หลายคน
ผันน้ำโขงลงน้ำพองเป็นการผันน้ำไปเติมที่เขื่อนอุบลรัตน์ในช่วงปลายฝน แต่บริบทของน้ำโขงขณะนี้เปลี่ยนไป นับตั้งแต่มีการสร้างเขื่อนทั้งในประเทศจีนและลาว หากมีการขุดแม่น้ำโขงเพื่อเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำก็อาจจะกระทบต่อระบบนิเวศ ทั้งตะกอนดินและเคมีในน้ำความหลากหลายของพันธุ์ปลาที่ลดลงซึ่งกระทบต่อความมั่นคงทางด้านอาหารและวิถีชีวิตของประมงพื้นบ้าน
มันก็ลดอยู่ครับ บางสิ่งบางอย่างบางพันธุ์ป่ามันก็บ่ค่อยได้เลยตอนเนี้ยเหมือนปลาเพี้ยไปเนี่ยบ่ค่อยได้เลย ปลาเพี้ยไปเนี่ยปลาข้าวก็บ่ค่อยมี
เนาะแต่ก่อนปลาข้าวเนาะ
เทื่อ ปลาสงวนที่ราคาแพงๆนี่โลละ400นี่ว่าเอาวันละ
ได้
30-40 โตก็ได้แต่ละวันไอ้เมื่อก่อนน่ะ ตอนนี้ก็ ปีนี้เพิ่งได้ตัวเดียว <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็
ปลายังค่ะ อื่นนะคะ
บ่มาดีแล้ว เพราะว่าอยู่นี่มันดีกว่าทุกภาคนะจะกินกุ้งลงไปกินปลาลงไปจะกินหน่อไม้ขึ้นไปบนภูหาหน่อไม้มากิน กินกระรอกกระแตหาเอาแล่นเอียง แถวนี้มีเบิดครับ
โครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลโดยแรงโน้มถ่วงระยะที่ 1 ใช้งบประมาณในการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่น้อยกว่า 200 ล้านบาท หากเป็นไปตามแผนที่กรมชลประทานวางไว้ คาดว่าจะมีการปัจฉิมนิเทศโครงการในปีหน้า และจะใช้เวลาดำเนินการ 11 ปี งบประมาณกว่า 140,000 ล้านบาท ท่ามกลางการตั้งคำถามของภาคประชาชนและนักวิชาการ ถึงความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์ เนื่องจากภาคอีสานไม่ได้ขาดแคลนน้ำท่า เพราะแต่ละปีมีน้ำเฉลี่ย 56,000 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่กักเก็บได้เพียงร้อยละ 30 จึงเสนอให้กรมชลประทานบริหารจัดการน้ำและทำเส้นทางน้ำเพื่อให้เชื่อมโยงกันทั้งระบบ มยุรี ครบาล ไทย PBS รายงาน